ยังอยู่ที่เรื่องของการท่องเที่ยวจะชวนคุณผู้ชมไปนั่งรถไฟกันหน่อย แต่ว่าเป็นรถไฟไม่ธรรมดา
ค่ะ
เป็นรถไฟลอยน้ำได้
โอ้โฮ
เออเนี่ยนะ อยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี เริ่มฤดูการท่องเที่ยวแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีขึ้นทุกวัน ไม่ได้มีขึ้นทุกเดือน
ค่ะ
จะมีเฉพาะตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนมกราคมปีหน้านะครับ
โอ้โฮ
รถไฟลอยน้ำที่ว่าเนี่ยเป็นรถไฟขบวนพิเศษครับ เป็นรถไฟนำเที่ยว เส้นทางกรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งเริ่มเปิดให้จองแล้วนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา แล้วก็จะเปิดให้จองจนกว่าตั๋วจะเต็ม แล้วการรถไฟออกมาย้ำเตือนด้วยนะ
ค่ะ
ว่าถ้าหากใครสนใจรีบจองตั๋วหน่อย เพราะว่าตั๋วเนี่ยมันเต็มเร็วจริงๆ เพราะว่าหนึ่งปีเนี่ยจะเปิดช่วงเวลาให้มานั่งรถไฟลอยน้ำเนี่ยได้เพียงแค่สามเดือน แล้วก็วิ่งเฉพาะทุกๆเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับก็คือเบ็ดเสร็จรวมแล้วสามเดือนเนี่ยวิ่งกันแค่ประมาณสักยี่สิบสี่วันเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าหากใครยังคงลังเลอยู่ ว่าไอ้ตั๋วเที่ยวพิเศษกรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็นเส้นทางรถไฟลอยน้ำเนี่ยพิเศษขนาดไหนเดี๋ยวเราจะพาไปดูภาพกันคือไฮไลท์ที่ทุกคนจะต้องได้พบได้เจอกันก็คือมันเป็นความ unseen หนึ่งเดียวของเมืองไทยนะที่คุณจะได้นั่งรถไฟลอยน้ำเขาบอกว่าเป็นเส้นทางสุดแสนโรแมนติกเลยคุณไม่ต้องเดินทางไปถึงอาราชิยาม่าเพื่อจะไปนั่งรถไฟสายโรแมนติกที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
แค่เมืองไทยครับเขื่อนป่าสักเนี่ยก็ได้สัมผัสถึงความโรแมนติกแล้วคุณดูสิบรรยากาศดีๆกลางเขื่อนแล้วก็คุณดูสิ
ถ่ายรูปเซลฟีนะคะ
ท้องฟ้าสวยงามมาก
ใช่
คือมันเป็นเส้นทางลอยน้ำก็คือ คือปกติเนี่ยเวลามันจะผ่านไปใช่ไหมฮะแล้วคือพอหันกลับไปมองเนี่ยคือด้วยความที่มันอยู่สันเขื่อนไงคุณหน่อยแน่
มันก็จะ
มันก็จะเห็นว่าเหมือนเราเนี่ยกำลังนั่งรถไฟที่มันลอยน้ำได้อยู่เลย
โอ้โฮ
อ่านะฮะมันจะยกเหนือน้ำเพื่อเป็นการสัญจรเดินทางไปมาก็จะลัดลัดเลาะตามแนวขอบอ่างเก็บน้ำเมื่อมองออกไปด้านนอกเราก็จะเห็นลักษณะเหมือนรถไฟลอยน้ำนั่นเองซึ่งขบวนรถไฟเที่ยวพิเศษนะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็จะเปิดให้บริการแบบ เช้าเย็นไปกลับนะฮะก็จะกำหนดขึ้นทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ตลอดเดือนพฤศจิกายนจนถึงมกราคมปีหน้าอย่างที่บอกไปทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์สามเดือนรวมแล้วแค่ยี่สิบสี่วันส่วนราคาครับราคาไม่แพงจริงๆกับการเดินทางท่องเที่ยวด้วยรถไฟซึ่งเป็นเส้นทางอันซีนแบบนี้นะครับราคาจากกรุงเทพเขื่อนป่าสักนะครับถ้าเป็นรถธรรมดาไปกลับสามร้อยสามสิบบาทเท่านั้น
ค่ะ
ส่วนเรื่องของถ้าหากใครที่ไม่ชอบรถธรรมดาอยากนั่งรถปรับอากาศก็เริ่มต้นที่ไปกลับห้าร้อยหกสิบบาทนะครับ
ค่ะ
ออกจากกรุงเทพเนี่ยตั้งแต่หกโมงเช้านะครับแล้วก็จะมีเวลาให้คุณเนี่ยไปเที่ยวที่เขื่อนป่าสักเนี่ยเป็นเวลาประมาณห้าชั่วโมงนะครับแล้วก็จะเดินทางออกจากเขื่อนป่าสักนะครับในเวลาประมาณสี่โมงเย็นแล้วก็ถึงกรุงเทพประมาณหนึ่งทุ่มตรงโดยประมาณเรียกว่าเป็นหนึ่งวันที่คุณสามารถสัมผัสบรรยากาศสัมผัสสิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้พบเจอตามท้องถนนทั่วไปได้นะกับเงินเพียงแค่ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเท่านั้นคุณแน่
สวยงามมากๆเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็บรรยากาศช่วงนี้ดีด้วยนะคะ เย็นๆ สบายๆ ไปจนถึงมกราคมเลย
ใช่